จงพากันฝึกจิตนี้ให้มันสงบลงไป เมื่อมันสงบลงแล้วมันก็ไม่อยากได้อะไรนะ ก็สบายเป็นอิสระ เพ่งลมหายใจเข้าออกเข้าไป หลักภาวนาหลักนี้ทุกคนอย่าไปลืม เมื่อเราเพ่งลมหายใจเข้าออกอยู่ พร้อมกับนึกถึงคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง คุณพระรัตนตรัยนี้ก็ทิ้งไม่ได้ ต้องระลึก ถึงเป็นที่พึ่งเลย เพราะว่าผู้นับถือ พระพุทธศาสนานี้ ก็เนื่องมาแต่รู้ ประวัติของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นต้นแห่ง